คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเจ็ดเรือยอชนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ที่มาจะมารีวิวการเล่นเกมนั่นเองนะ มาดูกันนะครับว่า ผมนั้นจะมีดวงทางด้านนี้หรือเปล่านะครับ สำหรับเกมที่จะเล่นนั้นอยู่ที่ค่าย Pragmatic นั่นเองนะ อืม อ่า นี่นะครับ ผม ผมจะมาเล่นเกมนี้นะ Star Bounty นะครับผม
Okay.
ไปดูกันเลยครับ เข้าเกมมาหน้าตาเกมก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะ ผมพกทุนมาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก บาทนะครับนะ ความจริงเติมมาแล้วที่ สองพัน แล้วก็ไปเล่นเสียนะครับ มาดูที่อัตราการจ่ายกันสักนิดนะ อันนี้ครับคือจากอัตราการจ่ายจากมากไปถึงน้อยนะครับนะ ส่วนนี้คือสัญลักษณ์ Y แล้วก็ free spin นะครับผม อันนี้คือตัวฟีเจอร์พิเศษนะครับ อ่า missile feature missile feature นั่นเองนะ ส่วนอื่นก็ผ่านไปรัวๆเลยนะครับ เพราะผมอ่านไม่ออกนะ อ่า bet ต่ำสุดอยู่ที่ สี่ บาท แล้วก็ซื้อ free spin ที่ สามร้อย นะครับผม ไป ปั่นไปสัก ห้าทีแล้วค่อย ค่อยมาซื้อ free spin แรกของเรา มาแล้วครับ ไปเลยครับ ดอกแรก อือห้าตัว ถือว่าดีนะครับนะ หก เจ็ด แปด ครับผม เก้า ครับ โอ้โห สิบ สิบเอ็ด นะ สิบสอง อืม หนึ่งคลิปแรก อืม ดีจริงๆ ค่อนข้างสวยเลยนะครับนะ สดใสดวงเราจะมาทางนี้นะครับ สำหรับคลิปแรกนี้ผมยังไม่มีเทคนิคหรือว่าอะไรนะครับนะ เพราะว่าผมก็ยังเป็นมือ โอ้โห เต็มแผงครับ อืม เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วนะ ก็บอกว่ายังเป็น ผมยังเป็นมือใหม่นะครับนะ ยังไม่มีเทคนิคอะไรนะครับนะ ตอนนี้ผมมาแบบชิวๆนะครับ เอ่อ ชิวๆ <laughs> โอ้ อุ้ย กลิ่นความเค็มนี่ มาเลยนะครับเนี่ย โอ้ missile ยังไม่มาสักดอกเลยนะ บาทยี่สิบ อืมวายมาสองตัวนะครับนะ เออ ต่อเนื่องนะ มาไหม มาไหม อืมโอ้ แต่มา มาในช่องที่สี่แล้วนะครับนะ มาไหม โอ้ กดเองบ้างนะครับนะอุ้ยได้ครับ กดเองได้นะครับ อืม คูณสองนะ เต็มแผงของเรานะครับนะ ถ้าจะได้เยอะแบบนี้แล้วแบบ ได้แค่นี้ก็ <laughs> อย่าเลยดีกว่านะ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ อืม โอ้ อีกสักที มาไหม โอ้จบกันนะ ยี่สิบสี่ทีนะครับ ได้มาหนึ่งร้อยบาทนะ อะไรกันเนี่ย เพิ่มเบ็ดไป กดเทอร์โบไปนะครับนะ อ่า auto ไปสักสิบทีนะ โอ้สวยครับตรงนี้ combo ไหม ไม่คอมนะ อุ๊ย หุ่นยนต์ ได้อยู่ อืมสี่สิบหกบาท เจ็ดสิบบาทไปแล้ว อ่ะ ก็ยังได้อยู่นะครับนะ ตอนนี้ยังตามทุนอยู่ที่ สองร้อยบาทนะครับ นี่ อืม ซื้ออีกสักทีดีไหม ซื้อมันเลย ป่ะ เออ สามทีนะครับนะ สตาร์ทแรก โอ้ยหกครับ เจ็ดครับ แปดก็มาครับ <laughs> แค่แปดนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถึงถึงจะน้อยแต่อาจจะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะ ใครจะรู้ นี่ ลงมา มาไหมตานี้มาครับ จิ้วจิ้วจิ้ว วายหมดเลยนะ ไม่มีตัวคูณ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ยังได้รางวัลซูเปอร์อยู่นะ แหมสามร้อยเก้าสิบหกบาทนะครับ อีกสักทีดีไหม นี่ จัดมา จัดมา อืมจัดมาก็มา นี่ครับ คูณสองอืมสวยครับ อืมยังได้อยู่นะ เฮ้ นี่ครับรางวัลเมกาก็มานะ เออ เอาให้สวย อีกสักทีไหม โอ้ หมดนะ หกร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะครับนะ ก็ยังถือว่าตามทุนกันไม่เยอะนะครับนะ เพิ่มเบ็ดอีกสักเล็กน้อย เพิ่มความเร้าใจกันอีกสักหน่อย อืมเอ้า ลงเฉย โอ้ ตัววายนะครับนะ ไม่มีตัวคูณ ลุ้นให้ตื่นเต้นจริงๆ โอ้ อย่างนี้ อย่างนี้ อืม โอ้เงียบกริบ ต้องกดเองบ้าง ต้องกดเองบ้างอย่างนี้นะครับ ซื้อมันเลยครับ เราจะไม่รีรอละ ไป เริ่มต้นที่สาม free spin นะครับผม สี่ห้าครับ อือเออ อือ ยังเอ้ย ไม่เป็นไรนะครับนะ ถึงจะน้อย อาจจะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ <laughs> มาไหม มาไหม อืม ยังต่อเนื่องครับอุ้ยลง ลงมาจริง เออ เออเออครับ ชิดหนึ่งนะ <laughs> เฮ้ย เอาไหม โอ้โห ยิงทีเดียวเองอ่ะ เออนี่ลงไหม ต่อเนื่องไหม สักทีไหมโอ้หมดนะ ไอ้ยา สามร้อยหกบาทนะครับนะ ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เราอย่าไปกลัว เราอย่าไปยอมนะวันนี้เรามาแบบชิวๆครับ เออต้องตามทุนสักหน่อยนะ เอ่อ อีกสักทีนะ เพื่อความชัวร์ ไป สี่สปินครับ ห้าหกครับอืม ฮะฮะ เออ ครับหก free spin นะครับผม โอ้ยลงมาครับผมตาที่สองนะอุ้ยมีลุ้นอยู่ครับผม <laughs> ทีเดียวครับไม่เป็นไร อีกทีดิ อีกทีดิวิได้อยู่ครับอืมช่องที่สามจิ้วจิ้ว อืมวายครับ บัตรซบนะครับผมนะ <laughs> อืม จากพันเจ็ด <laughs> มาดูสิครับว่า เอ้ยเข้าฟรีเฉยเลยว่า
ว้าว
อืมห้าครับ ห้าครับ หมดครับ <laughs> เอ้ยแต่อาจจะได้ก็ได้นะครับเราอย่าเพิ่งประมาทมันไป เออนี่ครับสี่สิบแปดนะครับนะ อืม นี่ครับผมลงมาครับสวยครับ สวย สวยครับสวยก็สวยนะ วันนี้เรามาแบบชิวๆนะ มาแบบชิวๆนั่นเองนี่กำลังปลอบใจตัวเองอยู่นะครับนะดอกนี้ยังไง อืมคูณสองนะครับผม จะมีการโกงความตายกันเกิดขึ้นหรือเปล่านะ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ บาทนะครับนะ
Okay.
เดี๋ยวเราจะกดไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่า เราไม่สามารถซื้อฟรีสปินได้อีกแล้ว <laughs> นะ บอกเลยนะครับว่าเกมนี้ เละนะ <laughs> สำหรับใครที่มีเทคนิคดีๆก็ มาคอมเมนต์ใต้คลิปผมได้นะครับนะผมจะได้เอ่อ นำมาใช้แล้วก็มารีวิวการเล่นนะครับ ให้ได้ดูได้ชมกันนะ นี่ครับเปิด autoplay ไปนะ อืม จะยังไงจะยังไงมีโกงความตายไหม อืม ยึกยือยึกยือ ไปให้สุดครับเราเป็นวัยรุ่นไทยใจร้อนนี่ เราจะไม่ยอมมาจบแค่นี้ครับ ไปเลยครับผม มา เออ นี่ไง นี่ไง สิบเก้าบาท โอ้ ไม่น่ารอดนะครับ น้องๆหนูๆดูแล้วก็ อย่าได้หาทำตามนะครับนะ แต่สำหรับใครที่อายุเกิน สิบแปด ปีขึ้นไปแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันนะครับผม อืม เกลือ ไม่น่ารอดแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ จบไหม อ่ะ ไหนๆก็ สี่บาท ให้มันจบที่รุ่นเรานี่แหละนะครับนะ ให้มันจบที่คลิปนี้นะ มาแบบชิวๆ ก็ไปแบบปลิวๆนะครับนะ อ่า สำหรับเกมนี้ผมบอกไว้เลยนะครับว่า ขอบคุณมากนะครับนะ แล้วก็สำหรับใครนะครับนะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับนะ สำหรับคลิปแรกของผมนะครับ สำหรับ วันนี้ก็ คงได้แต่ ถอนหายใจดัง เฮ้อ แล้วก็จากไปนะครับนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ